ไส้กรองแอร์กับไส้กรองอากาศต่างกันอย่างไร หลายคนอาจสับสนและเรียกสลับกันระหว่างไส้กรองแอร์กับไส้กรองอากาศ มาดูกันว่าหน้าที่และการใช้งานต่างกันอย่างไร ไส้กรองแอร์ Cabin Air Filter ทำหน้าที่กรองฝุ่นละออง กลิ่น และสิ่งสกปรกต่างๆ จากภายนอกและภายในห้องโดยสาร ก่อนที่อากาศจะถูกดูดเข้าผ่านระบบแอร์รถยนต์ ตำแหน่งติดตั้ง อยู่ในตัวรถ บริเวณหลังช่องเก็บของหน้าคอนโซล หรือใกล้กับพัดลมแอร์ หากตันหรือเสื่อมสภาพ จะทำให้อากาศไหลผ่านได้ยาก เกิดความชื้นสะสม เกิดกลิ่นอับ ระบบทำความเย็นทำงานหนักขึ้น และสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากขึ้น อายุการใช้งาน แนะนำควรตรวจเช็คทุกๆ 6 เดือน และเปลี่ยนทุกๆ 20,000 กิโลเมตร หรือ 1 ปี ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและการใช้งาน ไส้กรองอากาศ Air Filter ทำหน้าที่กรองฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกต่างๆ ก่อนเข้าสู่เครื่องยนต์ เพื่อปกป้องไม่ให้เข้าไปทำลายภายในเครื่องยนต์ ตำแหน่งติดตั้งอยู่นอกตัวรถบริเวณห้องเครื่องยนต์ หากตันหรือเสื่อมสภาพ จะทำให้ระบบเครื่องยนต์มีปัญหา เร่งเครื่องไม่ขึ้น อัตราเร่งตก และสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากขึ้น อายุการใช้งาน แนะนำควรตรวจเช็คทุกๆ 20,000 กิโลเมตร และเปลี่ยนทุกๆ 40,000 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพถนนและการใช้งาน